กันโตน่าล่าข่าวแมนยูสนับสนุนโดย SUZUKI SUPER SURPRISE DEAL ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้เลือกรับข้อเสนอช่วยผ่อนสูงสุด 10 เดือน หรือขับฟรี 120 วัน หรือรับส่วนลดรวมสูงสุด 50,000 บาท รับเซอร์ไพรส์จัดหนักก่อน 30 เมษายนนี้ FIFA Online 4 อัปเดตแพทช์ใหม่ ปรับเพิ่ม FP จัดเต็มนักเตะคลาส 21 UCL และเตรียมพบกับเหล่าตำนาน Red Army ทั้ง 5 ไปลุยกันได้เลยผ่านทั้ง PC และมือถือยาแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเน็บปวดหลังปวดเอวปวดเข่าปวดเมื่อยตามร่างกายคิดถึงกระเบนเน็บสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้อาการกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อติดต่อสั่งซื้อได้ตามช่องทางในภาพ สวัสดีครับสวัสดีแฟนผีทุกท่านนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับประจำวันที่ 30 มีนาคมวันนี้กลับมาประจำการที่บ้านแล้วนะครับมาอัปเดตข่าวสารของแมนยูให้ได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนนี้นักเตะแมนยูลงช่วยทีมชาติกันหลายคนนะครับอย่างเช่นราเฟลวารานที่ตอนแรกเหมือนว่าจะไม่ได้ลงช่วยฝรั่งเศสนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่แล้วแต่สุดท้ายก็ผ่านความฟิตลงช่วยทีมได้นะครับพาฝรั่งเศสชนะแอฟริกาใต้ไปได้5-0นะครับถล่มทลายเลยซึ่งถ้าเกิดออกสตาร์ทได้แบบนี้นะครับก็น่าจะกลับมาช่วยแมนยูได้ทันในเกมเจอเลสเตอร์วันที่ 2 เมษายนนะครับก็ต้องมาดูว่า partner ที่จะลงคู่กับเขาจะเป็นใครในตำแหน่งกองหลังนะฮะ ส่วนเพื่อนๆอย่างแม็กควายอย่างลุคชอและก็บายี่ก็ได้ลงสนามให้กับทีมชาติของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับในเกมเมื่อคืนนี้ที่อังกฤษพบกับไอวอรี่โคสต์แต่ว่าจะเป็นแค่เกมกระชับมิตรเท่านั้นนะครับอังกฤษก็ผ่านไปได้สบายๆครับ3-0แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็เป็นที่พูดถึงเลยนะครับก็คือการที่แฮร์รี่แม็กควายโดนโห่ใส่เวลาที่เขาถูกโฆษกประกาศชื่อนะครับหรือว่าได้จับบอลในช่วงต้นเกมแฟนบอลฝั่งอังกฤษนี่แหละก็โห่ใส่เขาแบบระนาวเลยนะครับจนสร้างความงุนงงให้กับบุคลากรฝั่งอังกฤษเป็นอย่างมากทุกคนก็งงว่าอ้าวโห่นักเตะตัวเองทำไมนะฮะ เรื่องนี้ครับแกเรธ เซาเกตก็ออกมาประณามคนที่โห่ใส่นักเตะของตัวเองนะครับบอกว่าผมคิดว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นอะไรที่ทุเรศมากเลยนะทุเรศจริงๆผมไม่เข้าใจเลยนะถ้าเกิดจะสนับสนุนกันเนี่ยก็ต้องสนับสนุนทั้งทีมสิไม่ใช่จะมารักคนนี้เกลียดคนนั้น ผมเข้าใจว่ามันอาจจะพ่วงมาจากผลงานของเขากับสโมสรแต่ผมมั่นใจว่าแฟนบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะ support นักเตะของพวกเขาอย่างเต็มที่ หรือแม้กระทั่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับดิแคนไรส์นะครับที่เป็นอริร่วมลีกแต่ก็เป็นเพื่อนร่วมชาตินะครับออกมาประณามคนที่โห่เช่นเดียวกันโดยที่มองว่าแม็กควายก็เป็นคนสำคัญในทีมชาติมาตลอดและก็ไม่มีนักเตะคนไหนควรโดนกระทำแบบนี้ในรังเหย้าของตัวเองนะครับเมื่อคืนก็เล่นในเวมบลีย์แล้วก็มาโดนแฟนบอลของตัวเองโห่ใส่นะครับในภาพนี้คือเป็นโพสต์ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับที่พูดถึงเพื่อนร่วมทีม ผมเองก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้นะผมเข้าใจว่ากับสโมสรเขาอาจจะเล่นไม่ดีอาจจะฟอร์มหลุดไปไกลนะครับแต่ยิ่งถ้าเกิดทำแบบเนี้ยนักเตะจะเอาความมั่นใจจากไหนมาพัฒนาตัวเองล่ะเนี่ยนะครับกับแมนยูไม่ดีก็จริงแต่กับทีมชาติเขาก็โอเคอยู่นะแล้วไปโหแบบนี้นะครับกับช่วงเวลาที่กำลังดาวดิ่งลงไปเลยเนี่ยอาจจะกลับมายากเหมือนกันนะครับแม็กควายนะ อีกเกมนึงที่แฟนผีน่าจะติดตามกันก็คือเกมที่ทีมชาติโปรตุเกสลงสนามพบกับนอร์ทมาซิโดเนียนะครับโดยเกมนี้นักเตะของแมนยูเฉิดฉายเลยนะฮะบรูโน่ แฟร์นันด์สครับซัดไป2ประตูสุดสวยเลย โดยเฉพาะลูก2สวยมากๆนะครับเฉียบมากพาโปรตุเกสชนะมา 2-0 ไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ได้สำเร็จนะครับ ซึ่งถ้าเกิดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ถึง 20 เป็นต้นมาบรูโน่ยิงและจ่ายให้กับสโมสรและทีมชาตินะครับรวมกันไปแล้วกว่า 130 ประตูนะครับเดือดมากฟอร์มดีสุดๆในช่วง 2 ปีให้หลังนะครับ ส่วนโรนัลโดก็มีแอสซิสต์ติดตัวมาในเกมเมื่อคืนนี้ 1 ลูกนะครับและในที่สุดก็พาทีมไปเล่นที่กาตาร์ได้สำเร็จนะครับตอนแรกก็รอแร่อยู่ว่าเพลย์ออฟจะรอดไหมนะครับสุดท้ายก็ไปได้ โดยก็คงจะเป็นบอลโลกรอบสุดท้ายของแกแล้วมั้งนะครับโชคดีที่ได้โอกาสใน ปีนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดรอไปอีก4ปีเนี่ยโรนัลโดก็จะอายุเกิน40แล้วประมาณ41นะครับอาจจะเลิกเล่นไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นบอลโลกรอบนี้ก็อาจจะเป็นการส่งท้ายของพี่แกนะครับใครเป็นแฟนคลับของโรนัลโดก็ต้องรอตามเชียร์กันนะครับช่วงสิ้นปีนะฮะ ส่วนทีมชาติอุรุกวัยก็บุกไปชนะทีมชาติชิลีได้ 2-0 นะครับซึ่งในส่วนของแมนยูมีข่าวร้ายเพราะเอเดสันคาวานี่ตามภาพเลยนะครับโดนเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมเนื่องจากได้รับบาดเจ็บอีกแล้วนะฮะ ยังไม่มีรายงานครับว่าแกเจ็บตรงไหนเจ็บเยอะหรือไม่ก็ยังรอผลสแกนอย่างละเอียดอยู่แต่ก็นั่นแหละเจ็บอีกแล้วนะครับเราจะได้เห็นแกลงเล่นก่อนย้ายออกไหมเนี่ยนะฮะเพราะว่าพอเจ็บไปครั้งหนึ่งพอฟิตกลับมาก็เจ็บอีกแล้วก็วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ไหวแล้วกับอายุ 35 ปีในการลงเล่นให้กับแมนยูในระยะยาวนะครับก็ต้องย้ายแล้วแหละช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ขอให้ อาการบาดเจ็บครั้งนี้ไม่รุนแรงจนเกินไปนะครับอย่างน้อยจะได้เห็นแกกลับมาเล่นอีกสักนิดสักหน่อยช่วยพี่โดในการลงเล่นกองหน้านะฮะ กลับมาดูในข่าวสารภายในของสโมสรกันหน่อยก็หลังจากที่มีกรณีของป็อกบาและก็ลินเดเลิฟนะครับที่โดนขโมยขึ้นบ้านไปก่อนหน้านี้ทำให้สโมสรมีแนวคิดนะครับที่อยากจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวนักเตะมากขึ้นเพราะว่าข่าวประเภทนี้หลังๆก็โผล่มาเยอะมากเลยนะครับไม่ใช่แค่ทีมเรานักเตะทีมอื่นก็โดนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกันเซโลกาเบรียลมาเกาเยสนะครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนโดยในช่วงวันที่ผ่านมาสโมสรก็ได้เรียกคุยกับนักเตะทั้งรายบุคคลแล้วก็เป็นรายกลุ่มนะครับอาจจะเป็นนักเตะที่อยู่ที่แคริงตันไม่ได้ไปร่วมงานกับทีมชาติเพื่อขอเข้าไปเช็คระบบความปลอดภัยที่บ้านครับแล้วก็แนะนำให้นักเตะเนี่ยติดกล้องวงจรปิดซะหน่อยพร้อมเพิ่มเจ้าหน้าที่ดูแลรอบตัวบ้านด้วยนะครับสัก 1-2 คนก็ยังดีเพื่อป้องกันเหตุการณ์ขโมยขึ้นบ้านซ้ำรอยนะครับก็ ไอการขึ้นบ้านไปขโมยสิ่งของไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเกิดไปทำร้ายคนในครอบครัวเนี่ยโอ้โหไม่โอเคอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ไม่ได้มีการรายงานนะครับว่าสโมสรจะเป็นฝ่ายออกค่าใช้จ่ายเองหรือเปล่าแต่อย่างน้อยคือมีการแนะนำไปแล้วแน่ๆนะครับจะได้เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันครับฮันนิบาลเมชบรีกองกลางดาวรุ่งของทีมก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจครับว่าเขาโชคดีมากที่มีโอกาสได้ลงสนามร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เขาบอกว่าผมได้ร่วมซ้อมและก็ร่วมเล่นกับนักฟุตบอลที่ทำงานหนักที่สุดในโลกอย่างโรนัลโดผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเขาเพราะเขาคือนักเตะที่อยู่บนจุดสูงสุดจริงๆ คุณสามารถรับรู้ได้ถึงประสบการณ์ที่เขามีตอนไหนจะต้องยิงเขาก็จะยิงให้กับทีมและเขาก็พร้อมช่วยทีมเสมอมันมหัศจรรย์มากๆฮันนิบาลบอกอีกครับว่าทุกวันนี้เวลาที่เขาไปไหนมาไหนก็จะมีคนชอบเข้ามาทักเขานะครับแต่ว่าแทนที่จะเรียกชื่อเนี่ยจะเรียกว่า10ล้านแทน 10 million อะไรประมาณนั้นนะครับ10ล้านก็คือตัวเลขราคาที่แมนยูซื้อเขามาจากโมนาโกซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่แพงมากๆสำหรับนักเตะดาวรุ่งนะครับและก็กลายเป็นความกดดันที่เขาต้องแบกรับเช่นเดียวกันเพราะว่าโหซื้อมาแพงอ่ะยังไงก็ต้องโชว์ผลงานให้ดีแต่เขาก็ไม่สนใจนะครับแล้วก็พยายามตั้งหน้าตั้งตาซ้อมเพื่อจะได้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับท็อปให้ได้นะครับก็คาดหวังนะว่าสักวันหนึ่งฮันนิบาลจะได้ขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับทีมนะครับไม่ว่ากุนซือคนใหม่ในฤดูกาลหน้าจะเป็นใครก็ตามก็ขอให้เขาได้มีโอกาสขึ้นมาบ้างแล้วกันนะครับ ขณะเดียวกันโจนาธานเชเรเกอร์ผู้สื่อข่าวอิสระในแมนเชสเตอร์ก็ได้ออกมารายงานถึงความต้องการของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับว่าสรุปแล้วท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องของการย้ายเรื่องของความไม่แฮปปี้อะไรต่างๆนานาเนี่ยแท้จริงแล้วแรชฟอร์ดคิดยังไงนะครับเชเรเกอร์บอกว่าแรชฟอร์ดแค่ต้องการจะมีความฟิตที่มากขึ้นเพื่อจะได้กลับมาช่วยทีมได้อย่างเต็มที่ ตัวเขาเองก็รู้ดีว่าปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดแต่ลึกๆเขาก็มีความมั่นใจว่าถ้าเกิดมีเวลา pre-season แบบจริงจังได้กำลังใจจากแฟนบอลแบบเต็มที่เขาก็จะสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มแบบที่ควรจะเป็นได้ ความต้องการอันดับหนึ่งของแรชฟอร์ดคืออยากจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปและก็ขึ้นไปทำสถิติดาวซัลโวสูงสุดให้ได้สักวันหนึ่งโอ้นี่คือวาดภาพเอาไว้ไกลมากๆเลยนะครับแค่ต้องขอแรงใจจากแฟนบอลก็เท่านั้นเองเขาก็จะพร้อมเต็มที่สู้เพื่อทีมนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานล่าสุดจากเชเรเกอร์ที่พูดถึงความต้องการของแรชฟอร์ดนะครับก็น่าจะบอกได้ชัดเจนว่าอาจจะมีกระแสข่าวว่าทีมนู้นทีมนี้ต้องการสนใจอยากได้ตัวไปแต่แรชฟอร์ดน่าจะอยากอยู่กับทีมมากที่สุดนะครับ มาปิดท้ายด้วยเรื่องของกุนซือใหม่ครับเหมือนเราจะเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะก็เริ่มจะมีแนวทางของการตัดแคนดิเดตให้เหลือน้อยลงแล้วนะครับ จูเลโลเปเตกีครับเฮดโค้ชของเซบีย่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีข่าวกับเรามาเนิ่นนานมาก และก็ยังอยู่ใน list ตัวเต็งกุนซือใหม่แมนยูแต่ว่าล่าสุดครับแกไปให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสำนักข่าว ABC เดอเซบีย่านะครับโดยที่บอกว่าการตัดสินใจของผมมันชัดเจน ผมต้องการจะอยู่กับเซบีย่าต่อไป ไม่มีข้อสงสัยอะไรทั้งนั้นนะครับก็พูดออกมาตรงๆเลยว่ายังอยากจะอยู่ที่สเปนต่อนะครับไม่ได้คิดจะย้ายไปไหน ตอบมาแบบนี้ก็ค่อนข้างชัดแล้วครับว่าไม่น่าจะมา น่าจะตัดชื่อออกไปได้สักคนหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้แคนดิเดตก็จะเหลือน้อยลงนะฮะ ส่วนในฝั่งของลุยส์เอนริเก้ที่ช่วงหลังก็มีข่าวหนักเช่นเดียวกัน วันนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมมาจากเจมส์ดักเกอร์ของ Telegraph นะครับก็เป็น tier 1สามารถรับฟังเอาไว้ได้ ก็ระบุว่าอ่ะคนนี้แมนยูชอบจริงนะครับไอ้กระแสข่าวที่มีออกมาบอกว่าแมนยูมองเอนริเก้อยู่เป็นเรื่องจริงครับแต่ว่ายังไงเอนริเก้ก็ไม่อำลาทีมชาติสเปนก่อนจบบอลโลกอย่างแน่นอน ฉะนั้นถ้าจะเอาก็ต้องรอไปจนถึงช่วงสิ้นปีนู้นเลยนะครับให้จบบอลโลกก่อนถึงจะมามีโอกาสดึงเอนริเก้มาคุมทีมได้ ซึ่งไม่ทันอยู่แล้วครับ เพราะแมนยูต้องการกุนซือใหม่ก่อนจบฤดูกาลนี้เอนริเก้ต้องรอสิ้นปีเนี่ยน่าจะไม่ได้เอามาแน่นอนนะครับ นั่นทำให้ตัวเต็ง ตามที่เจมส์ซักเกอร์รายงานเนี่ยที่พร้อมจะมาแมนยูทันทีก็จะกลับมาเหลือแค่ 2 คนเท่านั้นครับ ได้แก่เอริกเทนฮากแล้วก็มาริซิโอโปเชติโนซึ่งทั้งสองคนนี้ก็แสดงออกอย่างจริงจังนะครับว่าอยากจะมาด้วย ฉะนั้นก็คงต้องลุ้นกันระหว่าง 2 รายนี้แหละว่าจะเป็นใครที่เข้ามานะครับ แต่ว่าความชัดเจนก็เริ่มจะมีมากขึ้นตัดแคนดิเดตไปอีก 2 คน ถ้านอกจากนี้จริงๆก็แทบจะไม่มีใครที่พอจะเข้ามาฟัดมาเหวี่ยงกับ 2 คนนี้ได้แล้วนะครับ และอีกอย่างอย่างที่บอกเขาพร้อมจะมาด้วย อันนี้แหละก็ต้องเป็นการพิจารณา แล้วก็เจรจาระหว่างบอร์ดบริหารกับอีกทั้ง 2 คนต่อไปนะครับ และน่าจะได้บทสรุปเร็วๆนี้แหละ ช่วงต้นเดือนเมษายนน่าจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เริ่มจะมีการประกาศสักทีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูไปแบบไวๆเพราะเสียงเริ่มจะหมดนะครับยังไงก็ขอบคุณด้วยสำหรับทุกความอวยพรแล้วก็แรงใจที่ส่งมาให้ผ่านคอมเมนต์นะครับรับฟังแล้วก็เห็นทุกคอมเมนต์นะตอนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับอาการโควิดยังพอมีติดอยู่บ้างเล็กน้อย แต่เชื้อไม่มีแล้วตรวจไม่จบไม่พบแล้วนะครับก็จะพยายามกลับมาทำงานให้เต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับโอเคไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณ Suzuki Super Surprise Deal FIFA Online 4 ยาแก้ปวดเมื่อยตรากระเบนเน็บและยาธาตุจอมทอง